สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนนะคะเนาะ วันนี้ป้าดาพามาเบิง ดอกไม้ค่ะพี่น้อง
กระดึ๊บกระดึ๊บมาโตยาวอ่ะ
หวานขอดเงินเนาะค่ะพี่น้อง
แม่บาเข้าบ้าน
งามงามจ้ะ สวยงามมากเลย ปลูกง่ายเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามมากสวยงามมากเลย หัวคล้ายๆหัวหอมเนาะค่ะพี่น้อง สวยจ้า มาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะงามค่ะค่ะ มีดอกตูมอยู่เนาะค่ะพี่น้อง
เอามาเล่นให้ยัง
ตัวนี้เลยวันนี้ สวยงามสวยงามจ้า มีดอกตูมเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกใส่ถังไว้เนาะค่ะพี่น้องงามจ้า สวยๆงามๆ พาพี่น้องมาชมค่ะเนาะ ดอกไม้งามๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะจ้า ฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า